สวัสดีครับ ในเลคเชอร์นี้เราก็จะมาดูตัวอย่างของโปรแกรมก่อนที่เราจะไปเริ่มสร้างโปรเจกต์กันนะครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือโปรแกรม คิว อาร์ Code and Barcode Generator นะครับ ก็คือโปรแกรมที่ใช้สำหรับการสร้าง คิว อาร์ Code และ Barcode นั่นเองนะครับ รูปแบบของโปรเจกต์นะครับ ผมจะใช้ในแบบของ Modern Desktop App นะครับ หรือที่เราเรียกว่าเป็น Modern ยู ไอ นะครับ คือใช้ หน้าตาแบบ Modern นะ ไม่ได้ใช้แบบ Windows Form Classic ดั้งเดิมนะครับ ก็หน้าตาจะเป็นอย่างที่เราเห็นนะครับตอนนี้เนาะ สามารถที่จะเปลี่ยนธีมได้นะครับแบบนี้ เป็น Dark Mode นะ แล้วก็เป็น Light Mode นะ แล้วก็เปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับตรงนี้ เห็นไหมครับ สามารถเปลี่ยนสีได้นะ ก็ในตัวอย่างของโปรแกรมนี้จะมีอยู่เจ็ดสีนะครับสองธีมอ่า อ่าตัวนี้ก็จะเป็นสีสันของโปรแกรมเนาะอ่าทีนี้มาดู อ่า ฟีเจอร์หลักๆของโปรแกรมก็คือเรื่องของการ generate หรือสร้าง คิว อาร์ Code กับ Barcode เนาะเริ่มจากตัว Barcode ก่อนนะ เราก็สามารถที่จะ พิมพ์ Barcode ไปตรงนี้เนาะ แล้วก็กดตรง Barcode ตรงนี้เห็นไหมครับเขาก็จะสามารถสร้าง Barcode ให้เราได้เนาะแบบนี้ เมื่อสร้างได้แล้วนะครับ เราสามารถที่จะเซฟ เป็นรูปภาพ JPEG หรือ พี เอ็น จี ได้นะกดเซฟตรงนี้ จากนั้นก็กด เซฟได้เลยเนาะตอนนี้ผมเก็บไว้ที่หน้าจอเดสก์ท็อปนะครับ กดเซฟเรียบร้อย นอกจากเซฟเป็นไฟล์รูปภาพแล้วนะครับ เราสามารถที่จะปริ้น ออกทางเครื่องปริ้นได้ด้วยนะครับผมตรงนี้เนาะ สังเกตว่ามันมีตรงนี้ ถ้าเราติ๊กถูกเนี่ยจะมีการแสดงตัวอย่างให้ดูก่อนที่จะปริ้นเนาะแต่ถ้าเราติ๊กออกเนี่ยเขาจะปริ้นออกทางเครื่องพิมพ์เลยทันทีนะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราได้ติดตั้งเครื่องพิมพ์ด้วยหรือเปล่าเนาะตอนนี้ผมจะพรีวิวให้ดูเนาะ แล้วก็กดปริ้น โปรแกรมก็จะ สร้าง ตัว ตัวอย่างให้เราดูนะว่าที่มันจะออกไปที่หน้ากระดาษเป็นอย่างไรเนาะอันนี้ก็ตัวอย่างนะครับ เราสามารถที่จะบันทึกเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ได้นะ ตรงนี้เพราะว่า ตอนนี้เครื่องพิมพ์ที่ผมใช้มันเป็น ปริ้นไปที่ พี ดี เอฟ เนาะเมื่อเราปิดไปเนี่ยมันจะเป็นการเซฟไปที่ เก็บไว้เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับหน้าจอเนาะตอนนี้ผมเก็บไว้ที่หน้าจอผมตั้งชื่อว่า my barcode แล้วกัน แล้วก็กดเซฟนะครับผมนะ ทีนี้ในส่วนของ Barcode เนาะต่อไปมาดู คิว อาร์ Code นะครับตรงนี้ ก็เราสามารถที่จะ ใช้ ยู อาร์ แอล ของเว็บไซต์ก็ได้นะในที่นี้ผมใช้ Facebook นะเพจของผมเองเนาะก็ก๊อปก๊อป ยู อาร์ แอล มาวางตรงนี้ก็ได้จากนั้นก็กดตรง คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับปึ๊บเห็นไหมเขาก็จะสร้าง คิว อาร์ Code ให้เรา เราสามารถที่จะเลือกเพิ่มโลโก้หรือไม่ก็ได้นะโลโก้ตัวนี้เป็นรูปภาพที่เก็บไว้ใน โฟลเดอร์ใกล้ๆโฟลเดอร์โปรเจกต์เนาะ ผมสมมุติที่จะติ๊กถูกออกแบบนี้กด คิว อาร์ Code ก็จะไม่มีโลโก้เนาะแต่ผมก็ชอบที่จะมีโลโก้ด้วย ผมก็ generate อีกครั้งหนึ่งแบบนี้เนาะ เซฟเป็นรูปภาพได้ด้วยนะครับอ่ะ อันนี้ก็จะตั้งชื่อว่า QR code แล้วกันนะ กดเซฟเลย อ่าแล้วก็สามารถที่จะปริ้นได้เหมือนกันนะครับ แบบนี้ อ่าอันนี้ก็จะเป็น print preview นะตัวอย่างเห็นไหมสวยงามนะครับผม อ่าเมื่อผมปิดไปเขาก็จะเซฟเป็น อ่าเป็นอ่า save dialog แบบนี้ เนี่ยเป็น print output as นะครับ ก็เซฟเป็น พี ดี เอฟ แล้วกันนะครับ เป็น my คิว อาร์ code อ่าจากนั้นก็กดเซฟไปเนาะ ทีนี้เราก็จะมาดูนะ ที่เราเซฟไปเมื่อกี้นะ อยู่หน้าจอเดสก์ท็อปใช่ไหมแล้วก็เปิดเดสก์ท็อปขึ้นมานะครับ อ่าจากนั้นก็เห็นไหมนี่มันเป็นรูปภาพเนี่ยสองอันนะครับ JPEG สองอันนี้นะดับเบิลคลิกขึ้นมาดู ก็จะเป็นไฟล์รูปภาพแบบนี้เนาะ สามารถที่จะนำไปใช้กับ Word Excel ได้นะครับ ตัวนี้นะอ่า QR Code ก็เหมือนกัน นะสำหรับคนที่ต้องการนำไปใช้กับโปรแกรมอื่นๆนะ โปรแกรม Microsoft Office ต่างๆนะ PowerPoint ก็นำไปใช้ได้นะ ตรงนี้ นำไปแปะได้นะครับทุกที่นะเพราะว่ามันเป็นรูปภาพเนาะอ่าทีนี้มาดูตัวนี้ พี ดี เอฟ ที่เราเซฟไว้เนาะ Barcode เป็นนี้นะเปิดขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับเนี่ยเขาเป็นไฟล์แบบนี้เลยเนาะเราสามารถที่จะ อัปโหลดแชร์ให้เพื่อนๆอะไรต่างๆเนาะได้นะครับ เก็บไว้นะครับตัวนี้ QR Code บ้างนะครับ ก็จะเป็นการเปิดผ่านเบราว์เซอร์นะครับตัวนี้ เห็นไหมครับเนาะสวยงามนะตัวนี้นะ โอเคครับนะในเลคเชอร์นี้ก็จะเป็นแค่ตัวอย่างของโปรแกรมนะ เดี๋ยวเลคเชอร์ถัดไปเนี่ยผมจะสอนการออกแบบโปรแกรมแบบนี้นะครับ แล้วก็จะสอนการเขียนโค้ดทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับผมนะ ซึ่งก็จะเป็นพื้นฐานในการที่จะ ใช้งานพวก Barcode นะครับ การใช้งาน QR Code การเซฟเป็นรูปภาพการปริ้นเนี่ยตัวนี้ตัวสำคัญเลยนะตัวปริ้นเพราะว่า มันเป็นพื้นฐานที่เราจะนำไปใช้กับระบบ Point of Sale System นะ ซึ่งก็จะมีในเรื่องของการปริ้นใบเสร็จแบบที่มีนะ QR Code และก็ Barcode ด้วยเนาะ ก็โอเคครับ เดี๋ยวเราไปพบกันเลคเชอร์หน้าเลยนะครับผมสำหรับเลคเชอร์นี้ก็ขอบคุณมากครับ